มากันอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้เรื่องนี้
เรื่องนี้โอ้โห
หลายคนคิดว่าจะจบไปแบบเงียบๆนะพี่ดนัยจำได้ไหมเราเคยพูดถึงอยู่ยังคิดเอ๊ะมันจะจบยังไงแต่ไม่คิดว่าจะมีวันนี้นะ
เอางี้ ย้อนกลับไปเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ปีนี้คือปี 68ใช่ไหม
2568 ถูกต้องค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีที่แล้วกลมๆสมัย
อืม
2561
ค่ะ
จำได้ไหม
อืม
สมัยปี 2560
อืม
2561 ห่วงเวลานั้น ธุรกิจค้าเงินดิจิทัลกำลังเป็นธุรกิจดาวรุ่งพุ่งแรง ใหม่มาแรง
อืม
ใครๆก็พูดถึงเงินดิจิทัลใครๆก็อยากจะทำธุรกิจที่เกี่ยวพันกับเงินดิจิทัล
อืมทำแล้วรวยเขาพูดกันอย่างนั้นเขาคิดกันแบบนั้น
เขาเชื่อกันว่าทำแล้วรวย
ว่าทำแล้วรวยรวยเร็วด้วย
เขาเชื่อกันว่าทำแล้วรวย
อืมตอนนั้นอืม
ตอนนั้นในแวดวงยุทธจักร ค้าเงินดิจิทัล มีหนึ่งกลุ่มธุรกิจที่ต้องถือว่าใหม่มาแรงชื่อของกลุ่มธุรกิจนี้ก็คือ ซิปเม็กซ์ Group
อืม
ไปดู เครือข่ายของ ซิปเม็กซ์ Group สักนิดสิครับโอเค บนจอณขณะนี้คือรายชื่อบริษัทในเครือข่ายของกลุ่มธุรกิจเงินดิจิทัลที่มีชื่อว่า ซิปเม็กซ์ Group นะครับ
ค่ะ
ซิปเม็กซ์ Group ก็จะประกอบด้วย ซิปเม็กซ์ Group เอเชีย ซิปเม็กซ์ Group PTE ดังนี้เป็นต้นนะครับ
PTE ก็คือ Private Limited อืม
พูดกันง่ายๆนะไอ้ซิปเม็กซ์ Group เนี่ยมีเครือข่ายทั้งในสิงคโปร์มาเล ในอินโดในออสเตรเลีย
อินโดและก็ออสเตรเลียด้วย
และในประเทศไทยก็มีการตั้งซิปเม็ก
ค่ะ
ก็มีการตั้งซิปเม็ก
ค่ะ
ซิปเม็กประเทศไทยใช้ชื่อเป็นทางการว่าซิปเม็ก Company Limited จดทะเบียนในเขตประเทศไทยนี่แหละโอเค
ค่ะ ถ้าจดประเทศไทยก็ Company Limited
กลุ่มนี้ทำธุรกิจอะไร
อืม อืม
กลุ่มนี้ทำธุรกิจเป็นศูนย์กลางซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินดิจิทัล
ค่ะ
กลุ่มนี้ ทำธุรกิจ ซื้อขายขายเงินดิจิทัลเพื่อการเก็งกำไรโอเค
อืม
นาทีที่เข้ามาตั้งเครือข่ายเข้ามาจดทะเบียนตั้งบริษัทในเขตประเทศไทย หลายคนเห็นหน้าเห็นตาบริษัทที่จดทะเบียนในเขตประเทศไทยแล้วก็ซีดปาก ซีดปากจริงๆเพราะอะไร เพราะซิปเม็กประเทศไทยเนี่ยโอ้โห ผู้ถือหุ้นผู้บริหารผู้ร่วมก่อตั้งโอ้โหเบอร์ใหญ่ทั้งนั้น
Big name อ่ะ
เบอร์ใหญ่ทั้งนั้นไปดูกันสักนิดสิครับว่าซิปเม็กไทยขายใหญ่ขนาดไหน
ชื่อตระกูลดังอ่ะ อืม
ไปดูกันสักนิดสิครับ
ใหญ่ขนาดไหนก็ต้องดูอันนี้แหละค่ะ
โอเคไปดูช่อง บนจอขณะนี้ย้ำอีกทีเป็นซิปเม็กประเทศไทยนะ
ซิปเมกไทยค่ะ Company Limited ก็คือจดทะเบียนในไทย
ซิปเม็กจดทะเบียนตั้งบริษัทหลายบริษัทมากหลายประเทศมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในประเทศไทยก็มี
ค่ะ อันนี้ในประเทศไทย
เฉพาะในประเทศไทยผู้ถือหุ้นผู้บริหารดูช่องซ้ายมือบนจอนะ
ใช่ค่ะ
เอาแค่บางส่วนนะ
บางส่วน
ประกอบด้วย
คุณเอกราบยิ้มวิไลคุณแม่นามสกุลนี้
ถัดไปก็คือคุณ
คุณพราวลิ่มพงพันธ์
ถัดไปก็คือ
คุณภาคลิ่มพงพันธ์
พราวกับภาคเขาเป็นพี่น้องกัน
ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้ดูช่องขวามือสิครับดูช่องขวามือดูช่องขวามือสิครับ
ที่ข้างบนหัวเขียนว่าที่ปรึกษา
แล้วก็บางส่วน
ใช่ค่ะบางส่วนที่ปรึกษา
เอกลาภยิ้มวิไลซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นและผู้บริหารหลักของซิปเม็กประเทศไทยนั้น มีที่ปรึกษาใหญ่เป็นคุณพ่อชื่อ
ชื่อชัยยายิ้มวิไล
ดร.ไชยา ยิ้มวิไลเนี่ยครั้งหนึ่งเป็นผู้ช่วยรองนายกวิษณุเครืองาม
อาจารย์วิษณุ
ชัดเจนไหมใหญ่ไหม
ชัด ใหญ่สิแค่นามสกุล
ขณะเดียวกันคุณพราวคุณภาคลิ่มพงษ์พันธ์ก็มีที่ปรึกษาใหญ่เป็นคุณพ่อที่ชื่อ
ที่ปรึกษาใหญ่ คุณสถิตลิ่มพงพันธ์
เป็นอดีตสว
อดีตบอร์ดก.ล.ต.อดีตประธานตลาดหลักทรัพย์
<laughs> ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
เป็นประธานคณะกรรมการคัดเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติ
กำลังคัดเลือกอยู่
โอเค ไม่แค่นั้นครับ ที่ปรึกษาบางส่วนอีกคนหนึ่งที่ต้องเอ่ยชื่อก็คือ
คุณวิชยะเครืองามเป็นลูกชายของอาจารย์วิษณุเครืองามอดีตรองนายก
เอกลาภยิ้มวิไลผู้ถือหุ้นผู้บริหารหลักของซิปเม็กประเทศไทย เป็นลูกอาจารย์ไชยาอาจารย์ไชยาเป็นผู้ช่วยรองนายกวิษณุ รองนายกวิษณุเป็นพ่อของวิชยะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาอีกคนหนึ่งของซิปเม็กประเทศไทย
ค่ะ
คุณพราวคุณภาคเป็นลูกสาวลูกชายของอาจารย์สถิต
ลูกคุณสถิตลิ่มพงพันธ์
อ๋ออีลุงตรงนาง ทันทีที่เห็น หน้าเห็นตาเครือข่ายซิปเม็ก ในหลายๆประเทศทุกคนก็อื้อฮือ มั่นใจยิ่งเห็นรายชื่อผู้ถือหุ้นผู้บริหารหลักๆซิปเม็กประเทศไทยยิ่งอื้อฮือหนักเข้าไปใหญ่
ยิ่งมั่นใจเลย ยิ่งมั่นใจว่าแกร่ง
ทุกคนก็เฮโลไปลงทุน กับทางซิปเม็กแต่คราวนี้นะซิปเม็กเนี่ย
เชื่อ
ซิปเม็กประเทศไทยเนี่ย ครั้งแรกเลยนะเขาก็ทำธุรกิจเป็นศูนย์กลางซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินดิจิทัล
สินทรัพย์ดิจิทัลเงินดิจิทัลพวกนี้แหละ
แล้วก็ทำธุรกิจซื้อขายเงินดิจิทัลเพื่อการเก็งกำไรเหมือนกับบริษัทซิปเม็กอื่นๆในประเทศอื่นๆแต่เมื่อปี
ค่ะ
2500 ถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
2563 ซิปเม็กประเทศไทยและรวมถึงหลายๆประเทศก็ได้เปิดธุรกิจใหม่
ค่ะ
เป็นธุรกิจ รับฝากเงินดิจิทัล
สิน ใช่
พูดกันง่ายๆก็ไปเชิญชวนให้ชาวบ้าน
มาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล
เอาเงิน มาซื้อ เงินดิจิทัล
ใช่
แล้วเอาเงินดิจิทัลที่ซื้อนั้นฝากไว้กับทางซิปเม็ก
ใช่เขามีชื่อโครงการ
ชื่อโครงการว่า
Zip Up Zip Up Plus จำได้ไหม
Zip Up หรือ Zip Up Plus
Zip Up Plus ใช่ค่ะ มีทั้งสองอันเลยทั้ง Zip Up แล้วก็ Zip Up Plus
อ่ะโอเคโอเคย่อเรื่องนี้ก็แล้วกัน เขาก็จะชวนให้ชาวบ้านเนี่ยเฮ้ยคุณมาลงทุนซื้อเงินดิจิตอลนะ
อืม อืม
เมื่อคุณเอาเงินมาลงทุนซื้อเงินดิจิตอลแล้วนะไอ้เงินดิจิตอลที่คุณซื้อคุณฝากกับเราภายใต้แคมเปญภายใต้โครงการภายใต้บริการ
อืม
Zip Up นะ
กับ Zip Up Plus
คุณจะมีผลตอบแทน
ที่ดีสูง
เป็นเงินดิจิตอลเช่นกัน
ใช่ค่ะ
ก็ในเมื่อคุณเอาเงินจริง มาซื้อ เงินในฝันและเอาเงินในฝันไปฝาก คุณก็จะได้ดอกผลเป็นเงินในฝันด้วย
ค่ะ
โอเค คือพวกกันง่ายๆก็คือธุรกิจรับฝากเงินประเภทหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ แต่เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลก็เป็นเงินดิจิทัลแหละอืม
แล้วก็ดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนก็ให้เป็นเงินดิจิตอล
ใช่ได้เป็นเงินดิจิทัล
แต่คราวนี้ถ้าเขาทำธุรกิจเพียงแค่นั้น มันก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
แต่คราวนี้แต่สิ่งที่เขาไม่ได้บอกกับลูกค้าก็คือเขาเอาเงินดิจิทัลที่รับฝากจากชาวบ้าน
ถ้าตรงไปตรงมาก็ไม่มีปัญหา อืม ไปลง
ส่งโยนไปที่สิงคโปร์
ใช่ไปลงทุนในต่างประเทศอ่ะ
แล้วสิงคโปร์ก็โยนต่อไปที่อเมริกา
ใช่ค่ะ
ไปลงทุน อะไรต่อมีอะไรทางซีกของอเมริกาปรากฏว่าทางฝั่งอเมริกามันเจ๊งพอมันเจ๊งมันก็ไล่ไปลูกระนาดมาที่สิงคโปร์พอมาถึงสิงคโปร์มันก็ลาม
อืม ใช่ ไทยก็โดนด้วยสิ
ไปทั้งเครือสิ
เพราะเราเอาเงินไปลงทุนผ่านทางนั้นด้วยไง
มันก็ลามไปทั้งเครือสิ
อืม
ทีนี้ถามว่าผิดไหมมันก็ผิดธุรกิจรับฝากเงินเนี่ย มันมีเงื่อนไขบางประการนะที่มันผิดกฎของกลต.
บ้านเรา
ผิด กฎ คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
ใช่เฉพาะของบ้านเราอืม
ใช่ใช่ใช่
มันมีกฎกติกาของบ้านเรา
เอาเป็นว่า
อืม
มันผิดระเบียบ
อืม
มันผิดกฎกลต.และขณะเดียวกัน การเอาเงินโยนไปที่สิงคโปร์แล้วโยนต่อไปที่อเมริกาเพื่อไปลงทุนน่ะเรื่องนั้นก็ไม่ได้บอกลูกค้ามาก่อน
ไม่ได้บอกลูกค้าไม่รู้
ผิดเงื่อนไขการรับฝากเงินดิจิทัล
แต่ฝีแตกแล้วไม่มีเงินมาคืนไง
ไม่มีเงินไปคืน
พอถึงเวลาปี65ก็ไม่มีเงินมาคืนไง เนี่ยแหละ
ในเบื้องต้นสมัยนั้นในเบื้องต้นมีผู้เสียหายที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ไปร้องทั้งตำรวจไปร้องทั้งกลต.ไม่ต่ำกว่า กลมๆนะ500 คน
ค่ะ
ใน500 คนรวมมูลค่าความเสียหาย เฉียดพันล้าน
ค่ะ
หมายความว่าในเกือบๆ500 คนเอาเงินเกือบๆพันล้านเนี่ย
มาลงทุน
ไปซื้อเงินดิจิทัลกับซิปเม็กแล้วก็เอาไปฝากกับซิปเม็ก
อืม
ในบัตรดลหายเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงสิ
หายเกลี้ยงเลย
อืม
มันก็เกิดเป็นคดีความกันขึ้นมาทางกลต.ทางตำรวจ ทาง DSI เขาก็ชูดเขาก็ดำเนินคดีก็เคลื่อนกันไปเรื่อยแต่เคลื่อนกันไปถึงไหนผมก็ไม่ทราบนะที่เขาพูดกันอยู่เยอะปรากฏว่าผู้เสียหายทนไม่ไหว
ค่ะ
พอทนไม่ไหวปั๊บผู้เสียหายกลุ่มหนึ่งเขาก็รวมตัวกัน
ร้องฟ้องร้องดิค่ะฟ้องร้องเองอ่ะ
เขาก็ไปฟ้องเอง
ใช่เขาฟ้องเองเลยเพราะเขาไม่รอ
เขาไปฟ้องที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
เขาแปลกๆค่ะ
ข้อหาหลักๆก็คือหลักๆนะก็คือฉ้อโกงประชาชน
ฉ้อโกง ถ้าพูดง่ายๆอย่างเงี้ยเข้าข่ายฉ้อโกง
ปรากฏว่าเมื่อวานนะวันที่17 กุมภาพันธ์ 2568 ทีนี้ย้อนนิดเดียวฟ้องใครฟ้องบริษัทซิปเม็กประเทศไทยแล้วก็ฟ้อง
ใช่ค่ะ ผู้บริหาร
เอกลาภยิ้มวิไล
ใช่ก็เป็นผู้บริหารผู้ร่วมก่อตั้งใช่ฟ้องเอกราชผู้ร่วมก่อตั้งและเป็นผู้บริหาร
ฟ้องเอกลาภคนเดียว ปรากฏว่าเมื่อวานศาลอาญากรุงเทพใต้ตัดสินอย่างไรครับ จำคุก
จำคุก5 ปีไม่รอลงอาญา
ใครครับ
คุณเอกราช ยิ้มวิไล เป็นอดีตผู้บริหารซิปเม็ก
โอ้โห
แล้วก็บริษัทซิปเม็กในฐานะฉ้อโกง
เอกลาภ
เสียหายกว่า 1,000 ล้าน
เขาเอาเงิน15 ล้าน ไปวางเพื่อขอประกันตัว
ไม่ให้
ปรากฏว่าศาลอาญากรุงเทพใต้โยนไปที่ศาลอุทธรณ์
ใช่ค่ะยังไม่ให้นะต้องรอดูวันนี้
กระบวนการรอคำสั่งจากศาลอุทธรณ์ว่าจะให้ประกันหรือไม่
หรือไม่ให้
จังหวะนี้ตรงนี้ช่องว่างตรงนี้ต้องเข้าไปอยู่ในคุกก่อน
ก็ตั้งแต่เมื่อวานเข้าไปอยู่ในคุกละ
คิดดูสิครับระดับเอกลาภยิ้มวิไลลูกอาจารย์ไชยา ยิ้มวิไล
จะมีวันนี้นะ
หลานของอาจารย์วิษณุ แกก็เอ็นดูเหมือนหลานคนหนึ่งนี่แหละ แล้วก็หลานอาจารย์สถิตของผมด้วยนี่แหละ
แล้วคนอื่นๆล่ะ
ก็เข้าไปอยู่ในคุก
คนเดียว
คนเดียว
ในฐานะผู้บริหาร
เรื่องนี้นะมีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งต้องบอกว่ามันก็มีวันนี้ได้นะจำคุก5 ปีลูกอาจารย์ไชยายิ้มวิไล
โดยไม่รอลงอาญา
ประเด็นที่สองที่ได้จากเรื่องนี้คดีนี้ก็คือ ในที่สุดนะ ชาวบ้าน ต้องพึ่งตัวเอง คดีในส่วนของทางราชการไปถึงไหนไม่รู้
เงียบมากเลยพี่ดนัยใช่ไหมมันมีคดีส่วนราชการ
คดีในส่วนราชการไปถึงไหนไม่รู้
แต่คดีที่ฟ้องเองอะ
คดีในส่วนกรตไปถึงไหนไม่รู้คดีในมือตำรวจไปถึงไหนไม่รู้
ชัดเจนละ
ในที่สุดผู้เสียหายชาวบ้านทนไม่ไหวฟ้องเอง และคดีในส่วนที่ชาวบ้านฟ้องเองมันคืบหน้ามันถึงขั้นจำคุกผู้ที่สร้างความเสียหายแล้ว
ค่ะ
สังคมควรคิดเรื่องนี้อย่างไร
ฝากไปคิดกันต่อแล้วกัน